พี่เป็นพี่น้องเป็นทุกคนนาะมันนี้ก็พบกับสองเบาสวยคนตัวหน่อยคือเก้าพี่น้องเนาะมันนี้ก็ชิมบ๊อบเรื่องเหล้าเนาะอยู่ที่ทำงานเนาะของบ่าวสวยเนาะพี่น้องเนาะอัานมีมือมือหนึ่งเนาะอันอยู่ทีทำงานนี่แหละพี่น้องบ่าวสวยกับอันนั้นเนาะกับโลพ่อเนาะ ที่ว่าเคยได้คุยกันเคยได้บอกกันพี่น้องมันกบเืินแบบสนิทกันเนาะมาในวันหนึ่งแบบมายืมเงินเท่านะมายืมเงินเท่าด้วยที่แบบว่ามาบอกว่ายืมเงินแน่เมือนนี้คอยสี้วงคอยบ็ได้ก,กับห้องคอยกมีเงินซี้กินเนะาะมาแบบนี้พี่น้องเขาก็เลยหายนะเขาก็เลยหายไปลอยนึ่งเนาะ นนนึงพะเดี๋ยวเงินออกด้วสิหายได้พ่ะนะพอดีมือเพิ่งยืมมือนักกะมันตกอยู่บ้านเมืที่ชิมหาเนาะเงินคออมื่อที่ชิโพกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเงินออกมืออื่นสิเอามาหายได้พอมาหอดมืออื่นเนาะเขาก็หายไปเลยพี่เนาะหายไปหย่อนคว่ำว่าแบบว่าเ้าได้คุยกันเนาะเพราะว่าเขาได้ทำงานอยู่มองเดียวกันเนาะสถานที่เดียวกันเนาะคุยกันครูเสาครูแรงพี่น้อง เอาไปเสียอใจน้อแบบวาฮานะบุคิดแบบมูสีเฮดเกิ่มข้อนี่นี่เนาะหายไปแลยพี่น้นองนี่รยหนึ่งเนาะพ่อมือเงินออกเงียบจิบพี่น้องเคยมาหาเฮาเนาะกระโบกกามาพี่น้องบุกกาเขามาเนะาะปกติเขาจะมาเข่า้องน้ำเนาอะอย่บบงมองเฮาวผักเนาะมันจะมีห้องน้ำพี่น้องส่วนรวมเนาะห้องน้ำโลโลกพ่อเขาได้แล้วก็คนชวนเขาได้เนาะ แต่ในมือนั้นพี่น้องมือเงินออกที่16บ่มาไกนจที่16จนฮอดมื้อนี้เนาะบ่มาไกลเลยพี่น้องแค่เงินรยเดียวพี่น้องบ่มาไกแล้วก็ยังบ่มาบอกอีกเวลาเห็นเฮานี่สิลบหน้าเฮาตลอดเนาะแล้วก็บ่บอกเฮาอีกพี่น้องว่าเออเงินเงินอายบ่ทันได้เด้อก็ว่าไปเนาะหรือว่าเงินอายบ่พอใช้เด้อเดียวงดหน้าเด้ออายสิให้ก็ว่าไปอันนี้บ่บ่บอกเฮาพ่อบ่คำเลยพี่น้อง เฮากับปกะกาถามเนาะย่อมหาเลยว่าเฮามาช่วยเองนี่เป็นคนปกะกาถามพี่น้องอยากไปถามกับแบบเฮาเฮาเป็นคนให้เขายืมเงินเฮ้าไอ้เขาสั่มพี่น้องบอยากบอยากไปไก่เขาสั่มย่านแบบเผื่อเขาจีคิดว่าเออเฮาเฮาไปถามเงินหลายกว่าเนาะเลยบรกาศจีหยางไปแบบทางปมเขาเขาเองกับปกะกาแบบเฮาผู้หายเขายืมนี่เฮาเฮาอายเขาสั่ม อ้ายเลยเนาะพี่น้องเคยเว้ากันมาเนาะบอกว่าสิาให้เฮามื้อมื้อที่16น้อสุดทายบ่ให้อีเนาะมาบอกเนาะก็กกเลยบ่กล้าี่เฮา,าก็บ่แม่นว่าอันนั้นพี่น้องบ่แม่นว่าเฮามีเงินดอกเฮาก็บ่มีหลายก็พอมีแบบพอได้ใช้นี่แหละกับขาเนาะวันเนาะเฮาเป็นคนวนเนาะน,นี้ก็แม่มู่ว่าสิหมื้ออื่นเนาะ เออยืมมาที่จะหาเงินที่จะพกเออเอาก็คิดว่าเออเงินเทาอันรวยช่วงรวยในกระเป๋าเนี่ยมันมันก็ชิยังเลือพี่เนาะพอเขาเสียกับเขาแต่ละวันมันก็บดถึงลอยเนาะบดถึงลอยพี่เนาะเขาก็เลยให้เขายืมนะโดยชีวิตเขาเนาะเพราะว่าเออเงินอันรวยนุ่มเพราะว่าเขาเขาพ่วงเนาะเขาไปทำหัวเขาก็ถือเงินมาหน่อยเน่าร๊อคหนาะบางวันเขาก็ถือวันอร่อยวันนี้เขากินเบื่อเนาะเขาเขาพ่วงกลางคืนดีเขาก็เลยบ่มีเงิน ก็มายืมมาเขาก็ดโดยคว่ำแบบเชื่อใจเนาะเชื่อใจเขาบุคิดว่าเขาสียชีวิตตั้งห้านี้ยพี่น้องชุดยถ่ายเขากับบนะัไดเนาะเมื่อยพี่น้องเมืนะ่อยเนาะโบเคยเจอกับคนอยู่นี่มาก่อนเข้าบุาคิดอีต้นเขาเนาะบุคิดว่าเขาสชีวิตทำลายกับาห้านี้ยเขาไม่เคยเจอพี่น้องครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกเลยที่เจอเนาะพี่น้องนี่แหละพนันเนาะพูดจริงเขาเชื่อใจพี่น้อง ทิดถ่ายเขากะหักหลังเขาเนาะคือที่ห้าไว้ใจ,จ็ซีชุดนี่แหละพี่น้องที่ทำลายเขาเนาะเขากบบระโบกีดแล้วว่าเขาเสียเหตุเนาะเงินเดือนเขากลายพี่น,น้องเงินเดือนโลกเขาเนาะมันเป็นชิ้นหน่อยคือเงินเดือนคุณชวนเนาะเงินเดือนเขา 15, 15, มื่นหางเงินโกเนาะมันก็ตรงเรือนโบกีดว่าเขาเสียเหตุเขาก็เป็นผู้ใหญ่เนยายนะมีขวบมีขวดไว้ไว้แจ็ว่า้ชิมาเหตุแบบนี้เนาะเขาก็ะเมื่อยพี่น้อง แล้วก็มีอีกโลพอคนนึงพี่น้องแต่คนที่ยืมเบอนึงเราก็สิยืมก่อนเนาะยืมก่อนเฮาเฮาก็สิบ่วหยังแต่คนคนที่อยู่ข้างห้องเพิ่อีกเนาะอยู่ข้างห้องอีกโดน2เด้งพี่น้องเอ้ยโดน2เดดีๆเนาะคนที่อยู่ข้างห้องนั่นก็อนันเพิ่นสิเอาเงินให้เขาสิพอมันบ่พอเนาะบ่พ พ่อรถหนึง่งคือการนอกคนหนึ่เนาะพ่อรถหนึ่งพี่น้อนงเพื่อนว่าเพื่อนมีเงินในบัญชีเพื่อนบอกมีเงินในบัญชีแต่ผมมีเงินชดนะะเพื่อนเลยสั่งของที่นี่สั่งของคนนี้ก็แบบว่ากังหัจ้ากันเนาะเพราะว่าอยู่ตึกเดียวกันเนาะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันทำงานอยู่บ่นเดียวกันพี่น้องคนนี้ก็นเลยเคยแบบไฮน,นั่นไฮนี่เฮานะกับเขากับน้ำนะมีกับเขากับน้ำก็ไฮเฮา แต่พอมาเหมือนนั้นพี Disease, amigos, ่น้องยืมเงินเท่าร้อยหนึ่งบุคิดไว้เจดเจนเท่าอีกมันยืมเงนร้อยหนึ่งเหมนนั้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอายช่วยนให้เราไอ้ผมมีเงินชวนไอ้แชนเขานี่เขารีบเหมนนั้นนะเขาก็พอมีในกระเป๋าลอยเดียวพี่น้องเมือนนั้นเนาะเขาก็เลยหายเพื่นไปเวลาเดี๋ยดอ้วนหายด้วนี่นะคนจีนเขาห้องนี่ประมาณสิบนาทีน้องคนสักพาแล้วเนาะเพื่นกันยางมากพี่น้องยางมากเพื่อนก็มาบอกว่ามามาเขามาห้องไอ้นี่มาห้องเขาไปเนาะ 국민ก disappointment กາ e e n t e ະ d e r a Jung Domina Therk P avez Thacon faith food m າ d e c i n e R m ດ m e n t o s now?ast sometime is coming up in the ท่1 0 0 b s o l u t e l y not. Every day at least 15. Many people have received a Zoom kommer s don't earn the consent decision. Mention before Squeem shop keep to keep c h a n ้อ ADику pharmacy ไอไฮเจ้าเอาไปกินบวดไอไอกินบ่ได้อยู่นาดไอ้อีมาแล้วพ่นาดนี่้คงกินมันลายนะเออห้องก็บอกเออท่านบอกแบบนี้ขอเอาแด้วั่นนมาสั่นขอบเอาขอว่าท่านจิมาลงกับเงินขอบเอาขอว่าสะเอาเงินจะยืมขอเดือเงินชดขอไปเช่าเดือเงินชดขอว่าจะเช่าไปื่เป็นกับเขากับน้ำขอไปซื้อเองก็ได้เนาะพอจะกินบ่ชได้ดรอว่ขอว่าเออเสียวมาซื้อบิษัทเป็นหล่อขอซื้อเวบชีกับอันนี้ขอไปซื้อเองก็ได้ขรับในกินที่ห้องเราเคยบ่ อยากเนาะเอามารวมกันเออพนักใไปโลดเดี๋ยวไอ้ชวนหายร้องเมียเมียพอเอามาปรับเนาะเงียบจิบโอ๊ะนเอากระถามเนาะใช้ชวนให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนห้ยรับหน้ามือใหม่พี่เนาะมาบอกอีกเนี่ยหนึ่งาบอกกับเขาคนสื่อด้ป้าคนสื่อตัวรหัสอาชีพจะไล่เบ่้องบนนะแล้วก็เว็บซี่อีกแล้วก็ขนุ่มอีกใคเจ้าะมาเอ้าเพราะว่าใช้โบว์ว่าบดได้โลมกัน เจ้าคือมาลบเนี่ยนี้ที่แรงวอากันว่าเจ็บวาซิโอ้เงื่อนคอยทาลบไปนี่พอเปล่าแต่ที่แรงแล้วเขาอ้าวคนน่ะป้าคนซื้อมากได้แต่เนี่ยโคกเสียเงินแล้วคนน่ะอ้าวเพื่อจะเสียองเงื hmm. symptoms, ่อนคอยกระบอกเลยได้ที่แรงเนาะเพราะว่าพอเปล่าก็จะสิงห์เป็นแบบสิงห์ควงมาแทนด้วยอันนี้ด้วยเป็นแบบกับเข่ากับน้ำเนาะนี่บอกนี่กินแบบนี้พอเปเ่า่อยจะต้องการแติเคียงเงืนชุดในนะพี่เนาะกับเข่ากับน้ำผมก็เสี่ยงก็ได้ ก็เลยเกือบพิดกันพี่น้องเกือบพิดกันนมวันพอกก็มาไล่เงิ่อนให้พิ่นเน่ยว่าเออก็จะใหเ้เป๊บช็อเป๊ปซี่คอยไปกี่หัาบุพเพได้รวยหนึ่งเขาเอาเขาไล่กับเขามาเอาป้านิ่มนี่ก็ตัวหาซิบาร์เขาไล่ให้เลยตั้หาซิบาร์เนาะแล้วก็เป๊ปซี่นี่ก็ขวดละาชาบ้านพวกแล้วก็ขนมกะบซิบาร์เพราะว่าเนี่ย,ยบยุพเพชาบา้าะะนะบบาาาาจะต้องเติมเขาอ,อีกหัวเขินจังเติมพี่น้อง แต่เงินช่วยเปินบริหารเป็นมาลบกันแบบนี้เลยเป็นโบกี้เลยพี่น้องว่าเพป็นชิลบที่เหลือเป็นกระบอกข้าอยู่ว่าเอาไปกินก่อนไอ้กินเมื่อไดเนาะไอบรลบดอกเพเ่็นกระบอกพี่น้องพอชุดถ่ายแล้วมาลบเนาะกระโบกี้เลยก็คือชีได้เทเดียรนี่แหละพี่น้องเนาะต่อหน้าไปก็คือชิบบรหารบริหารยืมเนาะย่านั้นวะเออคุณไก่กันเนาะพี่น้องดูด้วยกันเนาะทำงานบนเดียวกันพี่น้องที่มูที่เฮาเนอกประติพังบปรมีเนาะ กับ,บพอ่อใดญแบบไปใช้คนอื่นนะแต่คือว่าเฮาตกถูกแรงหยาบมันบ่กกับพอ่อใดญแบบขาดเืินกับเฮาพอ่อใดญไปยืมพื้นมันก็ขึ้นไงขึ้นเฮ้านะกับบุคิดพี่น้องเอ้ยว่เขาสิเหตุผลนี่เน,นี่น้าอย่าพี่น้องอันนี้ก็มาบอกพี่น้องเนาะทุกคนเนาะที่ทำงานกี่เจือครับแบบนี้พี่น้องก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง คนที่ห้าว้ใจยี่แหละพี่นอ้องเห็นหนะเขาเนาะเนที่เขาเสียใจนี่งนะหาเพื่อนกำลังใจส่องมาช่วยคนตัวหน่อยนี่เด้อพี่นอ้องผู้ใด้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะเพื่นอนเพิ่กำลังใจให้ทั้งส่องของมาช่วยนี่เด้อพี่นอ้องซึ่งเราคลิปนี้ก็จบไปเพียงฉนี้พี่นอ้องผมก็มาทีคลิบ้านนะสวัสดี